อันแรกโทรกินที่เราออนไลน์ครับ อ่ะตรงนี้เป็นร้านอาหารถ้ำลมนะโซนนี้นะวิวสวยมากนะครับแล้วก็ผมเอารถจอดตรงนี้ เดี๋ยวผมกำลังเช่า tubing นะครับในราคา สองหมื่น กีบ นี่ครับสี่สิบบาท ให้ดูเลยเดี๋ยวจะไปล่องนะครับเดินไปล่องเนี้ยนะครับเดี๋ยวได้ดูอันแน่ทัวร์ครับล่อง tubing กันนะครับเร็วๆนี้ เดี๋ยวกำลังเดินทางในประมาณแปดร้อยเมตรลงทุ่งนาเพื่อไปลงท่าเพื่อจะไปล่อง tubing โอ้ยมีเครื่องมาใส่เข้าไปดีกว่า อ๋อนี่ครับไปล่อง tubing กันดีกว่า ทำทำท่าไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเจอกันเนาะ เจอกันอันแน่ทัวร์ได้ครับเร็วๆนี้ครับในการล่อง tubing เนาะ อ่า เจอกันเจอกัน โอ้โหเขาจอดตรงนี้เองเราก็นึกว่าจะไปนู่นดู แหมพลาดเลยจะวิ่งตามซะหน่อย <laughs> วิวสวยวิวสวยวิวสวยดีแล้วก็ลมเย็นเหมือนฝนจะตกแต่ถ้าฝนตกคงไม่ล่องนะแต่ว่ารีบไปดีกว่าเดี๋ยวฝนตกดูดูฟ้าดูเมฆก่อน แล้วอากาศเย็นจริงๆนะผมคัดคัดจมูกนิดหน่อย อ่ะไปเถอะ อันนั้นถูกินออนไลน์ครับอืมนี่ครับไม่ชัดนิดนึงนะตัวนี้จะเป็นโซนร้านอาหารเต็มเลยแล้วก็ตรงนี้จะมีแบบกิจกรรมทางน้ำอันนี้จะเป็นเดินบนต้นไม้นะเขาจะทำแบบสลิงให้คนเดินบนนี้ได้ครับแล้วตัวนี้จะเป็นร้านอาหารติดน้ำซองเหมือนกันนี่ให้ดูก่อน นี่ครับแต่ละร้านก็จะตัดวิวตัด location ได้สวยงามอันนี้เปิดถึงสี่โมงนะครับผมเดินจากไอ้ตรงทาง ไอ้ร้านอาหารช่องลมมานี่ประมาณนิดเดียวครับหกร้อยเมตรไม่ถึงแปดร้อยหรอกแล้วก็มาถึงบริเวณริมน้ำซองเดี๋ยวเตรียม ล่องน้ำซองแล้วใช่ไหมเห็นห่วงยางไหมแล้วเนี่ยแน่ทัวร์ โอ้ยกำลังกินข้าวอิ่มๆเลยดูครับ เดี๋ยวจะเล่นน้ำซองแล้วเนาะ ลองเล่น tubing แล้วนะคนติดตามแน่ทัวร์ดูได้ครับสับตะไคร้ด้วยนะ ชอบแบบนี้ก็เอาเลยผมก็เลยลุยอย่างเงี้ย เดี๋ยวล่องไปตรงโน้น น้ำไม่แรง ตรงนี้น้ำตื้นๆเลย โอ้โหเสื้อเปียกวันนี้เอาซาแบบ ไม่มีเสื้อผ้านะ เฮ้ยไปแล้ว นี่ครับเอาเอารองเท้า เอาเท้าผูกเชือกไว้นะ สทางเสื้อจะเปียกนะนี่ มันหนาวอ่ะไม่มีอะไรเช็ดเช็ดตัวโอ้ยจะหงายท้องเลยอ่ะ เอาเกงเปียกแล้ว ไป นี่ครับดูแน่ทัวร์ เดี๋ยวปรับกล้องก่อน โอ้โหเดี๋ยวให้มันไหลไปตามธรรมชาติ นี่ครับดูวิวร้านอาหารข้างทางเลย ลอยนะครับ โอ้โห มันไม่ค่อยลอยเลยวะด็อกกี้มัน ห่วงยางเนี่ยมันลอยดีนี่มันอยู่กับที่อ่ะ อ่ะดูวิวข้างทางของน้ำซอง เอ๊ะมือเอามือพายก็ตรงนี้มันตื้นอยู่หรอ รองเท้ารองเท้า เออ มันจะลอยไปไหนหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ตื้นนะตรงนี้ตื้น มันเหมือนไม่ค่อยลอยอ่ะก็ได้ฟิลนี่ ดูไปล่องน้ำซองตรงนี้มันจะมีกิจกรรมการล่องเนี่ยสลิงไงป่ะอาจจะมีการล่องเชือกเนี่ยหมุนไปทางเนี้ย ข้ามไปทางร้านอาหารตรงเนี้ย เห็นไหมด้านหลังเนี้ยพอดีผมไม่ถนัดแล้ว เพราะว่าเรือไอ ห่วงยางหมุน เห็นไหม ดู ดูแน่โทรไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวเราแน่โทรขอหมุนกล้องนั้น ดูวิวไปด้วย ใช้นี่บังคับเรือดีกว่านะ ใช้นี่ถ่อเรือดีกว่าใช้ขาตั้งกล้องรถพันเป็นที่ต่อเรือ นี่ครับดูแน่ทัวร์ไปด้วยดูวิวข้างทางไปด้วย สองข้างทางโอ้โหนี่นี่ดูรองเท้า รองเท้าผูกเชือกไว้ว่ามันหล่นเฮ้ยเดี๋ยวมันหล่นเอาไว้นี่ข้าง ถูกเลย โอ้โหเพลงเพลงข้างทางนี่ผมข้างตามร้านอาหารผมกลัวติดลิขสิทธิ์มากเลย อ้าวแล้วแล้วจะล่องไปไหนเนี่ยคือ ต้องต้องพายครับเพราะว่าตรงนี้เป็นหิน ต้องไปกลางๆครับ โหเปียกมาแล้วกางเกง ได้เล่นน้ำครับวันนี้ มาไม่เคยเล่นน้ำซองเลยวันนี้มาเล่นน้ำซองเอาไปกลางๆให้น้ำไหลเลยครับ ไม่มีจริงๆคือถ้าไม่มีห่วงยางนี่เขาไม่อนุญาตนะพอดีเจ้าของร้านที่ตรงนู้นนะเขาบอกว่า ถ้าไม่มีห่วงยางนี่ว่ายน้ำไม่เป็นนี่คือเขาไม่ให้ลงเลยนะเพราะว่าบางทีกลัวห่วงยางรั่วอย่างเงี้ย หรือประมาณว่า มันพลาดอ่ะมันชนหินหรือว่าอะไรแบบเราหล่นพลาดหล่นไปเงี้ยคือจมเลยนะน้ำลึกนะครับไม่ได้ตื้นนะตื้นเฉพาะบางจุดแต่ว่าบางจุดที่ลึกคือลึกก็ลึกนะว่าไม่เป็นนี่คืออันตรายเลยไม่แนะนำดูวิวข้างหลังผมพยายามหมุนให้ดูวิวก็แล้วกันนะหมุนเป็นวงกลมก็แล้วกัน เพื่อเพื่อนๆครับอันนี้ทัวร์ยอมได้ครับเหนื่อยได้ นี่ นี่ครับดู ดูวิวไปด้วยครับ เห็นไหมวิวข้างหลังเห็นไหม เมื่อกี้ที่เราล่องตรงไปตรงใต้สะพานที่ทางไปช่องลมโอเคว่านี่มีฟรี Wi-Fi ด้วยดูร้านอาหารร้านนี้มีฟรี Wi-Fi ด้วยดู หมุนให้ดูครับ ดูนะเพื่อนๆดูข้างหลังผมนี่มิสเตอร์ลาวทีเอชลาว มีเขียนว่ามี Wi-Fi ด้วยดู อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะให้ดูนิดนึง นี่นู่นเป็นสะพานที่เรามานะ นี่เป็น ที่มีฟรี Wi-Fi ไม่รู้ว่าได้จริงหรือเปล่านี่ครับเราล่องตรงนี้จะเป็นน้ำจุดที่ลึกนะ ไปดูครับ บรรยากาศการล่องน้ำซอง เมืองวังเวียงกับอันแน่ทัวร์กิชนออนไลน์ครับ แบตจะหมดเนาะ ถ้าแบตหมดก็ไม่ว่ากันนะครับผมจะถ่ายบนแบตหมดแล้วกันเพราะว่ามันจะหมดละ อยากดูใต้น้ำเขาว่าเป็นไงผมถ่ายดูก็ได้นะดูน้ำวังเวียงใสนะดูดูดู ใสไหม นี่น้ำวังเวียงครับน้ำแม่น้ำเมืองวังเวียง ตอนนี้มีผมล่องอยู่คนเดียวเลย คือเวลามีเพื่อนล่องมันก็ไม่น่ากลัวนะเวลามีเพื่อนล่องหรือว่าล่องเนี่ยก็สนุกเฮฮาปาร์ตี้นะโอ้ยสนุกว่ามีคนล่องอะไรแต่ล่องคนเดียวรู้สึกมันยังไงเนาะ ไม่อยากจะคิดนะว่าใต้น้ำมีอะไรอย่างเงี้ยคิดไม่ได้เลย มิสเตอร์ลาวไทยนี่คือสลิงสำหรับการห้อยโหนนะเห็นไหมตรงนี้ โหนจากเนี้ยไอ้บาร์มันจะมีแท่นแล้วก็ไปทางนู้นได้บาร์มันจะมีกิจกรรมทางน้ำให้เล่นเลยแต่ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้เขาปิดให้บริการหรือยังเห็นไหมตอนนี้จะเป็นแท่นเนี่ยเดี๋ยวจะซูมดีกว่า อ่ะซูมตรงนี้น่าจะง่ายกว่านะ เราขอซูมหน่อย เนี่ยจะมีที่สำหรับยืนแล้วก็มีการห้อยสลิงผ่านแม่น้ำรู้อาจจะโดดแม่น้ำก็ได้ใครจะไปรู้นะ จริงๆถ้าน้ำเยอะก็น่าโดดนะแต่ว่าหินก็อันตรายนะแหลมเปียบเลยอะ อ่ะหมุนกล้องกันดีกว่า นี่ครับส่วนใหญ่จะมีกระป๋องเบียร์ผูกตามกิ่งไม้เนี่ย ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนนะโซนเข้ามารถมาไม่ถึงนี่ไม่ค่อยมีคนคนส่วนใหญ่อยู่ตรงบริเวณสะพานเยอะ ตายแล้วเสื้อผมเปียกหมดแล้วเอาไม่ไม่ไรครับเมื่อวานเสื้อตัวเนี้ย ตั้งแต่เมื่อวานไม่ซักเลยบอกเลยนะ <laughs> ผมก็ใส่มาทั้งวันทั้งคืนอะเออคือวันแรกเดินนะโอ้ยฝนตก เออฝนตกแล้วเห็นปะ เอาละเอาละล่องละไปเถอะฝนตกละ เอาเอาจุดแค่ตรงสะพานนั้นก็พอนะมันก็ช้านะมันไม่ได้เร็วเลยอะผมก็คิดว่าเร็วพอตรงนู้นน้ำแรงมากมาตรงนี้ก็ไม่มีเลย ดูวิวด้วย ฝนตกแล้วเดี๋ยวตกหนักไปแล้วนะ อยากจะล่องช้าๆนะฝนเริ่มตกแล้วดูดิ มันหมุนอะ <laughs> หมุนอะ ฝนตก ก็ดีนะเงียบเงียบเงียบบรรยากาศของจริงเลยอะแบบอืมคราวนี้จะใส่กางเกงแล้วเหลืออีกตัวนึงกางเกงขายาวกางเกงนอนเกงนอนคงไม่ใส่นะ เพราะมัน ยังไงอะมันมันไม่ใส่นอน เกงเกงกีฬาเดี๋ยวคงไปเปลี่ยนซักเลยเพราะว่าไม่ไม่ได้ซักมาเป็นเดือนละ <laughs> อาจจะต้องใส่คาวามาต่ออีกหลายวันเดี๋ยวซักเลยก็แล้วกัน อ่ะดูวิวข้างทาง ตรงนี้ทางนี้จะไปช่องถ้ำลมนะคือถ้าเราเดินมาตรงนี้เรียบๆไปเนี่ยมันจะมีป้ายเขียนว่าไปถ้ำลมเราสามารถเดินทางขึ้นไปถ้ำลมตรงนี้ได้นะ นี่ครับทางไปถ้ำลมก็โดนไปอีกหลายหนับหน่อยก็อีกหลายอึดใจนะ ก็บรรยากาศข้างในก็เย็นๆลมเย็นๆผมจำไม่ได้ว่าเคยถ่ายยังน่าจะยังไม่เคยเข้าไปถ้ำลมนะแต่ว่ามันก็ได้อยู่นะแต่ก่อนช่วงที่ผมมาไม่ได้เดินให้ให้ไม่ได้ให้เดินไปแต่ว่าฝนจะตกแล้วผมคงไม่เดินนะตอนแรกกะว่าเดี๋ยวจะเดินไปออกกำลังกายหน่อยนึง นี่ครับนี่เป็นร้านอาหารอีกฝั่งหนึ่ง แต่เวลาคนจะข้ามสะพานมากินน้อยนะ บัคเก็ตบัคเก็ตร้านอาหารวังเวียง เวียงไซเหรอ วังไซเหรออ๋อร้านอาหารวังไซ อืมไม่ถนัดเหรอโทษทีนะโฟกัสอันนี้จะไม่สวยก็คือล่องน้ำซองแล้วกันใช้ tubing เขาเรียกว่าแบบ tubing tubing แหมนี่ถ้าแบบมีสลิงให้โหดไอ้โหดนะผมใส่เต็มที่เลยแล้วไม่ไม่ต้องกลัวผมกระหน่ำแน่นอนครับ อ่ะดูไปเดี๋ยวดูบรรยากาศใต้สะพาน ชักเริ่มเจอคนละเรามาล่องผมล่องประมาณช่วงเวลาช่วงประมาณ กี่โมงเนี่ยสิบเอ็ดโมงสามสิบสี่คนยังไม่มากินอาหารก็ล่องดูแล้วก็ไม่มีเสื้อชูชีพจริงๆมันต้องมีนะมันค่อนข้างจะเสี่ยงนะถ้าคนเล่นน้ำไม่เป็นเตือนไว้เลย เพราะตรงนี้ลึก ตรงนี้เป็นบางปลาเนี่ย แหมพูดถึงปลานะคนลาวส่วนใหญ่คือเขาไม่รู้จักเขาไม่มีไอ้โง่นะเขาใช้แห แหแล้วก็ มองเป็นหลัก แล้วก็ใช้สวิงนิดเดียวเองประเทศไทยอันเบลเลอร์เลย แล้วก็ใช้ไซไซส่วนใหญ่เขาไม่ได้มาดักปลานะเขามาใส่เงินแบบว่าเอาไว้ตามรีสอร์ทตามที่พักแบบว่า ดักเอ่อไซอะไรประมาณเนี้ย ร้านอาหารวังไซ บักเก็ตบาร์ ส่วนใหญ่ปิดไม่เกินห้าโมงเพราะตรงนี้ไม่มีไฟกลางคืนนะแบบมืดมากคือถ้าจะกินกลางคืนผมคิดว่าตรงนี้อาจจะไม่ไม่ไม่ work ต้องไปกินในเมือง นะครับพวกร้านเหล้าร้านบาร์ร้านเบียร์อะไรเงี้ยคืนนี้ อาจเจอกันนะ <laughs> ตังค์เริ่มหมดแล้ว <laughs> กุ้มเลยแต่ว่าผมเติมผมใช้รถก๊าซ แอล พี จี มาผมรถผมมากั่งเก้าสิบลิตรผมถึงตัดสินใจมาเพราะผมกะว่าวิ่งถึงหลวงพระบางแล้วกลับถึงหนองคายพอดี เติมเมื่อก่อนนะแปดเก้าร้อยอะเต็มถังเป๊ะไปกลับหลวงพระบางเนี่ยคิดว่าได้อยู่เดี๋ยวนี้คิดดูดิ เติมครั้งสุดท้ายที่ ขอนแก่นแล้วมาเติมที่หนองคายเติมไปพันหนึ่งร้อยกว่าบาทถ้าเกิดเติมเต็มถังจริงคือถังเปล่าๆผมอาจจะมีถึงพันสามพันสี่ โอ้โหถือว่าแพงมากนะก๊าซเดี๋ยวนี้ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูคลิปนี้ครับผมไม่รู้จะเอาขาตั้งกล้องไว้ตรงไหนดูให้ดีนะผมเอาขาหนีบ ข่าวนะพอนะดูนี่ เฮ้ยเท้าจะสั่นหน่อยนะผมจะพาย tubing ให้ดู เฮ้ย ขาสั่นนะภาพนี้จะสั่นๆหน่อยอ่ะดูดูดู นี่ครับใช้มือมือพายเท้ากะลาน้ำเข้ากับสุภาษิตไทยปะเนี่ย นี่ครับโอ้โหเร็วนะมันมีมือถ้ามือพายนี่เร็วเลย นี่ครับอ๋อได้วิธีการเทคนิคการพายเรือแล้ว นี่ครับอ๋ออย่างนี้นี่ทำให้เร็ว แต่ภาพก็ดกเล็กก็ดกเล็กไปอ่าผมจะช้าแต่พยายามให้ภาพสั้นเนาะ นี่ครับโอ้ดูละ โอ้โหเพลงเยอะมากเลยดูรองเท้าลอยตาม นี่ครับบรรยากาศลอยทูบบิ้งวังเวียง อุ้ยชน ชนสะพาน แปะเอ้ย ผิดทางอ่ะขึ้นทางนี้ก็แล้วกัน ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โหพื้นดีนะนี่ขึ้นละ อ้าวโอเคที่นอนมากับแม่ทัวร์ขึ้นละ เสี่ยงจริงด้วย